สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะฮะก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนและคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้มานะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกับเราอีกแล้วนะฮะกับช่อง วาไรตี้ Channel นะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่วงนี้เลยนะครับกับช่วง พูดคุยกันต่อกับซิทคอมนะฮะก็วันนี้นะฮะก็จะมาเจอกับเรื่องสุภาพบุรุษสุดซอยนั่นเองนะครับก็ เราก็ได้พูดคุยเดาทางอะไรไปเรื่อยกับซิทคอมชนีเก้งไปแล้วนะฮะก่อนที่จะจบลงไปอย่างเป็นทางการนะฮะก็คราวนี้นะฮะก็มาพูดคุยกันต่อกับซิทคอมเรื่องสุภาพบุรุษสุดซอยนะครับถ้าถามว่ามันมีความพิเศษอะไรยังไงวันนี้ผมจะมาเดาทางเล่นๆนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการคาดเดา อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะฮะก็จะมาเดาก็ มันมีอยู่ตอนนึงตัวอย่างตอนต่อไปผมคิดว่าเอ๊ะมันน่าสนใจมากฮะผมก็เลยนำมาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันแล้วก็เอามาเดากันเล่นๆดูนะฮะกับซิทคอมเชนีไม่ใช่ซิทคอมสุภาพบุรุษซอยสุภาพบุรุษซอยปะทะสามหนุ่มสามมุม ก็เราก็ได้เห็น ลูกๆของ กบแท่งมอสเนี่ยมาอยู่ในเรื่องสุภาพบุรุษสุดซอยด้วยนะฮะก็มารับเชิญด้วย มันจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับก็ จะมีปะทะคารมจะป่วนจะฮาแค่ไหนนะฮะก็เราก็รอดูแล้วกันนะ ก็ขออนุญาตเดาเล่นๆก่อนนะฮะ สามคนนี้หรือตัว ขอพูดถึงรุ่นพ่อก่อนนะกบแท่งมอสเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรใน บ้านสามพี่น้องสุดฮานี้ ไม่สามสิ สี่พี่น้องสุดฮาก็มีเอิร์ธวินซันและก็น้องเชอนะน้องอินเตอร์แหละนะฮะก็เราก็จะมาเดาเล่นๆเลยครับว่าเอ๊ะ เครือญาติทั้งหมดน่าจะเป็นเครือญาติหรือเปล่าหรือยังไง นะหลายๆคนอาจจะเคยดูซิทคอม สามหนุ่มสามมุมเวอร์ชันก่อนนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสุภาพบุรุษซอยแต่อันนี้ผมก็จะมาเดาเล่นๆว่า น่าจะเป็นเครือญาติกันหรืออาจจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอันนี้ก็ไม่น่าใช่ผมว่าคิดว่าน่าจะไม่ใช่เพราะว่า สุภาพบุรุษสุดซอยเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านซาลาแลนด์ใช่ไหมเขาก็มีกลุ่มเพื่อนบ้านของเขาอยู่แล้วนะแต่สุภาพ สามหนุ่มสามมุมเนี่ยน่าจะเป็น ญาติหรือเป็น เพื่อนคนใดคนหนึ่งนะสามคนเลยนะ มันจะป่วนจะฮาแค่ไหนก็ติดตามชมแล้วกันก็อันนี้นะฮะก็มาเดาเล่นๆไปด้วยกันนะครับใครที่สนใจอยากจะมาเดากันว่าเอ๊ะ สี่พี่น้องกับแก๊งสามหนุ่มสามมุมคูณสองเนี่ย จะเป็นยังไง เรื่องราวเป็นยังไงนะฮะก็เราก็มาเดาเล่นๆไปด้วยกันนะครับว่า3คนนี้ เป็น อะไรกับ4คนนี้เป็นเครือญาติกันไหมหรือว่าเป็นเพื่อนหรือยังไงก็ต้องเรามาคอยดูไปด้วยกันนะฮะกับซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยนะฮะออกอากาศทางช่องวัน31นะครับออกอากาศเวลา 19:00 น.ทุกวันเสาร์นะฮะก็ ละครดีซิทคอมสนุกครับเป็นละครซิทคอมที่ อยู่ใน ครอบครัวเลยทุกวันเสาร์เปิดดูพร้อมๆกันนะครับโอเคฮะก็จบกันไปแล้วนะครับกับ พูดคุย กันกับซิทคอมนะฮะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจมาพูดคุยกันต่อวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ